จะทำวันธรรมดา ๆ เนี่ยให้โรแมนติกแบบง่าย ๆ แบบไม่ยากเนี่ย มี มีเทคนิคแนะนำหรือเปล่าครับ?
เราต้องทำทุกวันให้เป็นวันแห่งความรัก การรักกันเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้นะคะ อยู่เฉยๆไม่รักค่ะ ดังนั้นการพูดดี
ค่ะ
ทำดี คิดดี โรแมนติกค่ะ ตื่นเช้ามาก็กอดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กอดเขานะคะ ดูแลเขา ดูแลสุขภาพเขา พูดจาเพราะนะคะ อย่าตำหนิ ตื่นมาก็อีอ้วนนี้ จะ จะบาปกรรมมากเลย <laughs> คือตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้เวลาไปไหนน้องตัง เวลาคนทักเนี่ยเขาห้ามเลยนะ คุณอย่าทักว่าโอ้ทำไมดูอ้วนขึ้นเนาะ
จริง
ดูผอมลง ไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาบอกอย่าทักนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เออทำไมดูเหี่ยว
จริง ด้วย
ดูซีด อ่า มีพุงคุณอ้วนขึ้นกี่โล
ค่ะ
เขาบอกว่าที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ภายใน
<chuckles>
สองสาม วินาที สองสาม นาทีที่เราทักเนี่ยอย่านะคะ อย่าไปทักเขา แต่ถ้ามี อ่า เศษผักติดฟันก็จะกระซิบ
อา
นะคะ เศษผักติดฟัน อ่า นี่ทักได้นะคะ ก็เป็นการขอบคุณนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ดังนั้นสรุปว่า สรุปว่า หนึ่ง ทำทุกวันให้โรแมนติก ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
อืม
พูดดี
ค่ะ
ให้กำลังใจ ชม
ค่ะ
นะคะ ชมที่เป็นความจริงนะ อย่าชม ชมแบบฝืนใจชมนะคะเขาทำอะไร
<chuckles> อย่าชมอะไรที่มัน ฟังเกินเหตุไป อันนั้นก็ไม่ได้
ไม่ใช่อย่าเกินเหตุ เขาทำอะไรขอบคุณนะคะขอโทษนะคะ
ค่ะ อืม
คำเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสุภาพ ให้ของนะคะ
อืม
ก็วันวาเลนไทน์นี่ก็มีคำว่าวาเลนไทน์นะคะ เรน แอล อี เอ็น ที เนี่ย วาเลนไทน์เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ให้นะคะ แล้วก็ให้ของที่ท่านรัก ก็ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะคะ ก็ให้ของนะคะ รวมถึงนะคะ ก็พูดดีคิดดี คิดอะไรกับเขาดีๆนะคะ อันนี้ก็จะสามารถโรแมนติกได้ทั้งวัน อีกอันหนึ่งคือทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
อืม ทำกับข้าวช่วยกันนะคะ ล้างจานช่วยกัน ซักผ้าช่วยกันนะคะ ไปออกกำลังกายด้วยกัน เลี้ยงลูกด้วยกันนะคะ เล่านิทานให้ลูกนะคะ ฟังด้วยกัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะกระชับสัมพันธ์นะคะ สัมพันธภาพนะคะ และโรแมนติกด้วยนะคะ กลางคืนกินข้าวด้วยกัน
ค่ะ
นานๆก็พากันไปร้านอาหารที่ชอบนะคะ ก็สามารถทำสิ่งต่างๆให้โรแมนติกได้ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ